สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะเอาวันนี้ไปดูกันที่เรื่องราวของเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของ Ineos นะจ๊ะและกำลังจะมาเป็นหุ้นส่วนคนใหม่ของตระกูลเกลเซอร์ในการเทคโอเวอร์สโมสร manchester united ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อหุ้นนะแล้วก็จะได้สิทธิ์ในการ operate หรือว่าดูแล part ฟุตบอลทั้งหมดให้กับแมนยูไนเต็ดเลยนั่นเองนะแต่เซอร์จิมเนี่ยก็สามารถ จะดูแลภาพรวมมากกว่านั้นได้ถ้าซื้อหุ้นเล็กๆต่างๆนานาเพิ่มเข้ามาได้แต่ตอนนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเรื่องราวของฟุตบอลไปก่อนนั่นเองนะจ่ายเงินไปเบ็ดเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์ในตระกูลเกลเซอร์ยังไม่พอพร้อมจะลงทุนในทีมยูไนเต็ดอีกประมาณสามร้อยล้านเหรียญด้วยนั่นเองนะจ๊ะแต่ก็ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงแฟนบอลยูไนเต็ดเรียบร้อยบอกว่าเขาเข้ามาก็จริงเขาอยากช่วยทีมก็จริงเป็นแฟนบอลก็จริงแต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาและแฟนๆต้องใช้ความอดทนนั่นเองนะโดยเซอร์จิมบอกแบบนี้บอกว่าผมเนี่ยอยากจะบอกแฟนๆทุกคนในช่วงนี้เนื่องจากบทบาทที่สำคัญนะที่แฟนบอลมีต่ออนาคตของทีมเราอย่างแมนยูไนเต็ดเรามีความรับผิดชอบอยู่เพื่อปกป้องสโมสรแทนพวกคุณนะเพราะนั้นเราเชื่อว่าเราจะทำความสำเร็จให้กับสโมสรได้นะและจะเติมเต็มทางด้านทางธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันแต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาและความอดทนรวมถึงความเข้มงวดและความเป็นมืออาชีพสูงสุดในการบริหารคุณมีความทะเยอทะยานให้กับแมนยูไนเต็ดเรา Ineos เองก็เช่นกันในวงการกีฬาไม่มีอะไรการันตีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะต้องใช้เวลาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเราจะอยู่ไปอย่างยาวนานและอยากร่วมมือกันช่วยให้แมนยูไนเต็ดกลับไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่ในจุดสูงสุดของอังกฤษยุโรปและของโลกเลยผมจะทำหน้าที่ของผมอย่างจริงจังมากๆขอย้ำเตือน ว่าเราต้องรอการอนุมัติเป็นขั้นตอนปกติเหมือนการซื้อขายทีมอื่นๆนั่นแหละดังนั้นเราไม่ควรจะพูดถึงเรื่องของสโมสรอย่างเปิดเผยมากกว่านี้จนกว่าจะถึงเวลาซื้อขายเสร็จสมบูรณ์นั่นเองเอาตามนี้นะเท่าที่อ่านเท่าที่ฟังแปลมาพวกแกเนี่ยถือว่าโอเคนะพูดใช้ได้ดูมีอะไรจิตใจอยากจะมากู้วิกฤตให้กับแมนยูไนเต็ดจริงๆแต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าลงสนามจริงลงไปบริหารจริงไปดูแลทีมจริงจะเป็นยังไงก็ให้โอกาสให้เวลากันหน่อยก็แล้วกันเขาบอกแล้วต้องใช้เวลาและอดทนนะเด็กผีนะจ๊ะอ้าวแฟนยูไนเต็ดคิดเห็นยังไงกับเซอร์จิมแรดคลิฟกับการทำงาน part ฟุตบอลให้กับแมนยูไนเต็ดลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ